โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมไอซ์บอย และนั่นก็คือเกม Minecraft นะครับผม โอเคฮะ เริ่มมาแล้วก็เจออะไรก็ไม่รู้เลยนะ โอเค ผมก็ลง mod อ่า mod ผมลง mod อ่า เนี่ยฮะ เต็มไปหมดเลยนะ มีทั้ง mod เสียงแล้วก็ mod เอ่อ อะไรนะ Terrain Generator นะฮะ นี่ผมมี skin ละ <laughs> โอเคฮะ เราตัดไม้ เอาชีวิตรอดในคืนแรกกับ mod โจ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 จ้าโจโบบะปึ๊บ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  ตัดไม้ โอเค แล้วก็ตัดหินนะ หิน โอเค แล้วก็ทำเป็น อ่า ดาบ โอเคมา โคตร basic เลย basic กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค ผมเห็นหมูใช่ไหม นั่นไงหมู ไป คือตอนนี้เฟรมร่วงมากๆเลยเว้ย จากที่เคยเล่น เจ็ดสิบ เฟรมอะ ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบ เฟรมอะ ท่านผู้ชมอะ อ่า ตายไป เฮ้ย นี่คืออะไรไม่รู้ ตัดไปก่อน ขุดก่อน ขุดก่อน ได้ยินเสียงซอมบี้ข้างใน เราจะยึดในนี้เป็นบ้านได้ก็ได้นะ ใช่ไหม ใช่แหละ โอเค อืม เออ เรียบร้อย โอ้โห อืม เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าผมเล่นโหมดอะไร อ่า option difficult เอาเป็น normal แล้วกัน โอเค มันจะได้ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป โอ้ ซอมบี้ เอ้ย ไม่ใช่ แมงมุม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ขุดเข้าไปได้ไหม ไปฮะ เราต้องขุดฮะ สำรวจ เออ เออ อืม อืม เออ อืม เออ ตี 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 เขียเอ้ย เราได้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ทำไงอะ ทำไงอะ เฮ้ย เราได้เกาะ แล้วก็ โอ้โห คุ้มเลย คุ้มเลย คุ้มมาก คุ้มมากมายฮะ ข้างล่างมีอะไรอะ เหมือนจะมีของ โอ้โห สำรวจทีคุ้ม อุ้ย แมงมุม ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว เคลียร์เราไปหาที่อื่น อยู่ดีกว่าครับผม เออ โอเคฮะหมู เราได้ไม้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม เอ้ยยังไม่ได้ตัดไม้เลย เยอะได้ไงโอเคฮะตัดไม้ก่อน อ่า การตัดไม้ที่ดีนะ ต้องอย่าตัดให้เหลือนะผม เพราะว่า มันจะเหลือนะ แล้วมันจะแมปจะไม่สวยนะ ถ้าเราเดินผ่านมาแล้วแบบ เอ้ย ใครมันตัดวะ ประมาณนั้นฮะ โอเค โอ้โห หมู เฮ้ย ที่ฉันต้องการนายนะ นายไม่เคยมาให้ฉันเห็น พอฉันไม่ต้องการนะ มาจังเลย แหม อุ้ย เฮ้ย แกะหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เวยน้อย มันต้องมีแกะเซ่ ใช่ป่ะครับ ใช่แล้ว เฮ้ย ไก่ มีไก่แสดงว่าต้องมี โอ้ย เฮ้ย นั่นมันใช่ ใช่แกะไหม ไม่ใช่ เป็นไม้ขาว โถเอ้ย เฮ้ย ข้างหน้า ไม่ใช่ แกะ แกะจ้า ไบโอมนี้ไม่มีแกะหรอ โอเคฮะ เราต้องวางแผนกันใหม่ละ เนื่องจากไม่มีแกะ เราต้องหาไบโอมดีๆ สร้างบ้านนะ เอา โอเค เฮ้ย ไบโอมนั้น อุ้ย ไบโอมสวยซะด้วย ไบโอมเนี้ย เจ๋งเลย ว่ายน้ำไปดีปะ ว่ายน้ำอะ โอ้ย เดี๋ยวนะ อืมเอ้ย ตรงนี้มีถ้ำฮะ จัดเลยตรงนี้แหละ <laughs> จัด ไม่เลือก ไม่เลือกที่อยู่ ไม่ยากจน โอเค จัดไป เราต้องเผาโค เผาทำชาโคก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อาหารค่อยฮะ เราต้องทำชาโคก่อน โอเค เราจะจดจำไว้ว่าตรงนี้คือบ้านนะฮะ ด้วยการเอา cobblestone มาวางไว้อย่างนี้ จะเห็นไหมเนี่ย โอเค อืม ตอนนั้นมีโคสองอัน ไปไปเอาโคก่อน เวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่ามันว่ายน้ำได้หรือยังนะ อ๋อ ไม่เห็นแกะสักตัวเลยอะ แต่ต้นไม้สวยมากเลยนะ เหมาะกับการทำบ้านต้นไม้มากเลย อืม ตรงนั้นมีอะไรอะ ว่ายน้ำใช่ไหมเนี่ย มันว่ายน้ำไม่ได้เหรอ หนึ่งจุดสิบสอง ให้ตายสิ ไม่มีความแบบ สะดวกสบายให้ฉันเลย อู้เรียกว่า เอ่อ อะไรวะ เฮ้ย นั่นไงโค เฮ้ย โอ้ นี่ นี่ก็มี นี่ก็มี โอเคฮะ เราต้องรอดจากคืนแรกให้ได้ครับผม มันอาจจะไม่สนุกนะ แต่ผมชอบอะ โอเค โอเค ปืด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  อืม ป๊าบป๊าบป๊าบ โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วโอ้ยเย็นแล้วอะ เย็นแล้วโอ้ยสวยมากเลยอะตอนเย็นใช้ได้นะเนี่ย ทำปกแป๊บ โอเคได้ละ อุ้ย ทำไมลงแป๊บเดียวแล้วมืดเลยวะ บ้าไปแล้ว โอเคฮะ เราต้องไป เราต้องจำไม่ได้ว่าที่ที่เราอยู่มันอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยว monster เกิด ให้ตายสิ เราภารกิจ fail นะฮะในการหา สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เอ่อ แกะนั่นเอง อึ๊บ ชึบชึบอ่าแล้วก็อันนี้ โอเค อย่างน้อยมันก็ ไม่เอ่อ ไม่มืด monster ก็ไม่เกิด นี่เสียเรื่องดี โห ข้างบนนั้นน่าขึ้นไปสำรวจมากเลยอะ เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ part หน้าเนาะ แล้วใครวาง spider web ไว้ตรงนี้เนี่ย โอเคฮะอืม สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ แบ่งไม้ออกมา แล้ว <laughs> ก็เอาโคยัดเข้าไป โอเคฮะ แล้วก็ที่ขุด ที่ขุดหินต้องมาแล้วจังหวะนี้ Cobblestone pickaxe ใช่ป่าวะไม่ใช่ pickaxe ใช่มันคือ pickaxe นั่นแหละ แล้วขุดหินนะ จุ๊บจุ๊บ ชึบชึบชึบสร้างบ้านบ้านใต้ถ้ำในถ้ำโจรช่วงนี้โจร <laughs> ลำบากลำบากเนาะไม่มีแกะเลยแล้วจะนอนยังไงเนี่ยนอนอดหลับอดนอน ชึบชึบชึบ โอเคฮะเรา ผมคิดว่านะ ไอเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นอ่ะไอเนี่ยต้นไม้ต้นเนี้ยเออมันสามารถสร้างบ้านบนต้นไม้ได้เว้ยแต่ว่าเราต้องหาเอ่อ เนื้อแกะก่อนเอ้ยไม่ใช่ต้องหาแกะก่อน โอเคสร้างเชส จุ๊บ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  ครบมันได้แล้วเนี่ย โอเคเหลืออันเดียวไม่เป็นไร เอา จบเลย โอเคฮะ เก็บของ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  โอเค ไปเรา เราน่าจะลองไปข้างบนดูนะ โอเคเราให้มันเผาอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ไปข้างบน เดี๋ยวนะ เราสร้างเป็นขวานเออขวานน่าจะแรงกว่า ใช่ไหมขวานน่าจะแรงกว่าดาบเพราะฉะนั้นเราใช้ขวานดีกว่า ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ได้ขุดไม้ได้ตัดไม้ด้วยไปในตัว ยังไงโอ้โห อัจฉริยะ หรือเรียกง่ายๆว่า genius ปึ๊บปึ๊บ แล้วบนนี้ น่าบนนี้น่าจะมีของนะ อ๋ออืม เฮ้ย มันเจอแสงสว่าง โอ้ยอยู่ข้างบนแล้วอะ โผล่ขึ้นมาซะสูงเลยแล้วเจอ skeleton อยู่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม มีแกะไหม มองหาแกะ มองหาแกะฮะ แกะไม่มีว่ะ มีแต่ skeleton บ้าไปแล้ว ไม่สู้ดีกว่าผมว่าผมหลีกเลี่ยงการสู้ น่าจะดีกว่า เฮ้ย ไปอมเดิมดีกว่า ไม่มีแกะจริงเหรอ เฮ้ยไกลไกลไกล ไม่เอา skeleton ได้ไหมอ่ะเจ้าแกอ่ะ ไอสองตัวนั้นก็น่ากลัวอีก หมา ไม่มีอะไรทำแล้วคืนนี้ไม่มีอะไรจะเสียด้วย Come on man เออ ยิงกันเองดิ เออยิงกันเองยิงกันเอง เออยิงกันเองเออเออ เออเออ เอออืม โอ้ยตัวไหนอีก อืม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  โอเค เอ่อ เนื่องจากเราไม่เจอแกะนะฮะ เราก็จะเดินตามน้ำลงไป เพื่อจะเจอ เอ่อ ซอมบี้ ซอมบี้ แกน่ะ มาอยู่กับฉันได้ไหม ฉันจะหาแกะโว้ย เออ โอ้ย อืม ตอนที่ไม่ได้เล่น Survival อัดคลิปนะ เจอแกะแบบเป็นสิบตัว พอมาอัดคลิปปุ๊บเท่านั้นแหละ แกะไม่เม อะไรกันครับเนี่ย ตั้งชื่อคลิป เดินตามหาน้องแกะ <laughs> น้องแกะจ้า แกะจ้า ผมจะทิ้งบ้านนั้นดีไหม สิ่งที่ผมขุดไว้น่ะ ใช่ เรา เรา เรามาเดินมาไกลมากแล้วนะ เออ เรายังไม่เจอแกะสักตัวเลยอ่ะ ให้ตายสิ ทำไมมันช่างหายากหาเย็นอย่างนี้นะ อ้อ อากาศยามเช้า เช้าแล้วสินะ เช้ามันสดใสมาพร้อมกับไก่สองสามตัว โอ้ย ไป โหเนียนเลยอ่ะ โอ้เนียนเลยอ่ะ เนียนเลยอ่ะ หืม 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 ตาย ตายไป โอ้ย ตักทำไมเอาออก เฮ้ย เก็บไอ้นั่นไว้อ่ะ อะไรนะ โล่ ไม่คุ้มแล้วอ่ะ โอเค เราเดินกลับไปที่เดิมดีกว่า น่าจะคุ้มกว่าเนาะ เดินกลับไปบ้านเดิมเรา แล้วก็ไปเอาโล่ แล้วก็น่าจะย้ายถิ่นฐาน เฮ้ย ถ่าน ถ่านฟรี เจ๋ง ขุดเลยทีนี้ เฮ้ย หมู โอ้ย เยอะเหลือเกิน อืม หมูมา หมู ไอหมู เออ อืม อืม เราได้ถ่านฟรีฮะ ขุดดิครับ รออะไร โอเคฮะ เฮ้ย ไบโอมนี้มัน เดี๋ยวนะ มันคือไบโอมอะไรวะ นี่ ทราย เรดแซน ทรายแดงว่ะ เฮ้ย ไบโอมน่าสนใจ มันน่าจะมีแกะสีไบโอมแบบเนี้ย ใช่ไหม ผมคิดถูกเปล่าวะ ผมคิดถูกไหมที่มาทางเนี้ย ถูกดิ ถูกแหละ เนาะ เฮ้ยวัว เจ๋งเลย เจ๋งเลย เราจะเอาวัวเนี่ยฮะ ไป ทำสมุด แล้วก็ตกแต่งบ้านได้ไง เจ๋งเลย อืม เฮ้ย ทาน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  อืม มีแต่หมูอ่ะ เอ้ย ต้นไม้มันก็สูงดีนะ แต่ผมหาแกะไม่เจออ่ะ เออ ผมอยากทำบ้านต้นไม้อ่ะ เดี๋ยว part ต่อไปน่าจะได้ทำเนาะ โอเคฮะ แล้วก็ขุดไปก่อน อืม เดี๋ยวเอาชีวิตรอดกับเพื่อนผมก็จะทำต่อนะ แต่ว่า ขอเล่น <laughs> ขอเล่นอันนี้ก่อน อ่า จัดไป จัดไป อุ้ย เวลเก้าแล้ว เร็วมาก เร็วมาก เอ่อ โห ไบโอมใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มาก แล้วเจอแต่หมู ไม่อยากได้หมูแล้วอ่ะ ตอนนี้อยากได้แกะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุ่งหญ้า <laughs> เดี๋ยว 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 หมู หมู ทำไมหมูมันปลากลัวเก่งงี้วะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เฮ้ย มอดนี้มันอะไรขนาดนั้นน่ะ มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย มอดอะ แต่ มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเว้ย ตอนนี้ผมต้องการคือแกะเว้ย คิดเหมือนฉันหรือเปล่า เอ้ย เหล็ก เฮ้ย เหล็ก <gasps> เฮ้ย มอดนี้มัน มอดนี้มันดีอย่าง มันดีอย่างคือ มันมีแกะ เอ้ย มันมีเหล็กให้ขุดเว้ย แล้วข้างบนนั้นน่ะ โอ้โหย <gasps> เอ้ย เหล็ก เหล็ก เดี๋ยว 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 โอ้โห รถ ไม่ต้องลดแรงก็ได้ ไม่ต้องลดแรงก็ได้ ขอเหล็ก ขอเหล็ก เจอแกะแล้ว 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 ผมจะไม่ฆ่ามัน ผมจะไม่ฆ่ามัน บอกเลย โอเคฮะ โอเค ผมได้ที่สร้างบ้านละ อันนี้เพิ่ง render ใช่ไหม เพิ่ง render แหละ ดูออก ผมได้ที่สร้างบ้านแล้วเว้ย คือผมจะขึ้นไปข้างบนนั้น ดูดิ โอ้ย น่าสร้างมาก เหมือนจะเป็นไม้ jungle ด้วย น่าจะมี อ่า ไออะไรวะ เริ่ม น่าจะมี โกโก้ให้กิน ให้ดื่มได้ชิม โบ๊ะ โอ้ยสองสวย โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้ย มันช่างพอดีพอเหมาะกันเหลือเกิน อย่างกับวางสคริปต์ไว้ ต้นไม้ตรงนี้ก็สวยนะ แต่ผมอยากขึ้นไปข้างบนมากกว่า ไปฮะ เราได้ที่สร้างบ้านแล้ว ตืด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  จะถึงแล้ว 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 อุ้ย ไม่ถึงแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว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  โอเค เราจะเอา หินนะฮะ ต่อตัวขึ้นไปเอ้ยที่ขุดที่ขุด ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปน้องบ่าว น้องบ่าว เออ นี่ไงได้แล้ว โอ้โห โอเคฮะเอ้ย เรามาถึงแล้วฮะ กับ สวงสวรรค์บนฟ้า โอ้ เฮ้ย แล้วเราเจอ สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าซากปรักพังครับผม เฮ้ย แล้วแบบข้างล่างดูต่ำไปเลยอ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย มี redstone ด้วยเหรอ เฮ้ย ตรงนั้นมี โอ้ โอ้โห มาถึงก็เย็นเลย มาถึงก็เย็นเลย เราจะสร้างบ้านบนต้นไม้บนนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ เหมือนมี spawn เหมือนมี spawn ไม่ใช่ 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 spawn โอเค โอ้ my god เรามาถึงบนนี้แล้วฮะ เป็นป่าดิบชื้นบน ยอด ไม่ใช่บน เอ่อ เขา บนเกาะลอยฟ้า โอเค โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับโอ้ยอุ้ยข้างหน้า ข้างล่างน่าสนใจมาก บ๊ายบายครับผม บาย